หมายเลขสิบแปดชัยพัฒน์ เอาละครับผมอีกไม่แดงน้ำเงินฮะกางเกงสีน้ำเงินถุงเท้าสีน้ำเงินเอาครับเกมคิกออฟแล้ว ไปครับแล้วในจังหวะนี้ว่ายังไงตามมาบิดอยู่แล้วมาแล้วครับสำหรับธนบุรียูไนเต็ดโอ้โหไว้ความไว โอ้ต้องตัดไว้ก่อน ว่ายังไงแล้วยกเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก็ปัดไปได้จังหวะแรกและจังหวะนี้ดาวสองยังอยู่และและและแล้วเย้ยโอ้ สวย อ่ะละบอลแรกจังหวะนี้ยับต่างตามมาเกี่ยวไว้ได้ลุยกันต่อแล้วต้นตุลา อาลาคืนบอลมาในจังหวะนี้อัครพลยกมาเรียบโอ้โห ไม่ได้นะยังอยู่มาที่กลางสนามครับจังหวะนี้มงตั้งขึ้นมาปะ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 ไปแล้วชิงมาคลองไว้ได้ไปแล้วครับทางวงศพัฒน์ตีบอลออกมากิษณะจังหวะนี้ทางกลับขวาว่ายังไงได้คอนแล้วครับแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วใส่ขวายังอยู่ลีซาโซตัดมาคืนมาตรงกลางแล้วจังหวะนี้ครับมอทน เอาละธนบุรียูไนเต็ดฮะแกะออกมาทางกาบซ้าย ได้ขยับขยื่นแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ไปแล้ว ริมเส้นนะปิยพงศ์พฤกษ์สุภีสุดเส้นตัดมาได้สวยจังหวะนี้นายกอบเกโทษไหลขึ้นมายังไม่ได้เอาละถือว่ายังอยู่ครับโอ้ยยังเป็นจิตพานุสมนากรแล้วก็ยกมามุมธงทางกาบขวาวิ่งจีจ๋ามาจังหวะนี้เกี่ยวไว้ได้ทันด้วยแล้วว่ายังไงตัดมาในจังหวะนี้ซ้ายคอร์สมาไม่ผ่านนาธานเอาละเป็นโอกาสของทาง นาธานแล้วยกออกมาโอ้โหแล้วบอกว่าวันนี้ปกป้องนี่ตามมาเกี่ยวไว้ได้นะครับบอกว่างานหนักแน่นอนนะเจอ บาโลเกะนี่โหใหญ่กว่านะครับแต่ก็ เป็นปกป้องยังทำได้ดีนะจังหวะนี้ยกยาวๆมายังติดอยู่ครับ เอาละสวัสดีผู้ชมทางบ้านทั้งร้อยเจ็ดคนดูด้วยเอาละจังหวะนี้คุณอานนท์นะ ฝ่าบอลออกมาแล้วยกข้ามลายตัดหลังมาจังหวะนี้แล้ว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 โอ้ ไม่คุณอานนท์รองวางในจังหวะนี้ไปแล้วสวยทีเดียวครับวิ่งจีจ่าขึ้นมาหนีจากมัวหนีคอร์สเข้ามาหน้ากรอบจุดโทษแล้วว่ายังไงเย้ย โอ้เอาแล้วก็ เรียว ลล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 ล อ่าแล้วก็เป็นไฟเดย์ครับ ธนบุรียูไนเต็ดฮะมาแล้วมีความไวอีกแล้วฟลายเดย์ยังไงแตะหนีแล้วแล้วเย้ มาแล้วเพื่อนไม่เติมฮะก่อนที่จะเซตมาที่วงศพัฒน์ยามาที่กฤษณะที่ริมเส้นครับ ยกมาแล้วปกป้องใส่จังหวะนี้โอ้โห แล้วอัครพลเบียดเอาชนะไว้ได้ต้นใส่แล้ว go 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 เรียบร้อยครับ เอาละเป็นเจ้าต้นตุลาครับบอลแรกเยี่ยมทีเดียวว่าสำหรับจังหวะนี้กฤษณะว่ายังไงแทงจังหวะนี้หนีออกมาไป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 แล้วหักข้อเรียบ เรียบโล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  เอาละครับผมทีมงาน วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ครับ เฮ้ยโอ้ประตูวิ่งมาไกลวะ เล่นมาในจังหวะนี้ วางบอลมาที่ลิซาโซเกี่ยวบอลตัดมาหน้ากรอบเขตโทษแล้วครับโยกสับมาซ้ายแทงทะลุมาแล้วมี ธงขึ้นเอาแล้วพุทธลียูไนเต็ดตัดมาแล้วสุรเดชบิดเข้าซ้ายโอ้นี่ปกป้องชวีตุกตีบอลมาริมเส้นไปแล้วมีความไวต้นตุลาแซงขึ้นมาแล้วว่ายังไงตามมาเกี่ยวไว้ได้แล้วไหลเข้ามาที่ปกป้องปกป้องเบิร์นออกแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินผู้ตัดสินว่ายังไง โอ้ เอาละครับ จุดแล้วก็จุดโทษครับสำหรับจังหวะนี้ครับโอ้โหบาโลกิครับช้ากว่า โอ้จังหวะสามประสานนะครับ แล้วก็รับไปหนึ่ง อัครพลเอ้ย เย้ ไม่ได้ครับโอ้ นาธานยกมาในกรอบแล้วจังหวะนี้ แล้วก็จบลงไปครับสำหรับครึ่งเวลาแรกครับ ส่วนทางเจ้าบ้านนะ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี แทงมาไปอีกแล้วว่าไบไฟเดย์ซ้ายยังอยู่แล้วจังหวะนี้เย้โอ้ อามีธงครับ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  ยังไงแล้วก็ตัดออกมาที่ศิรกรยกเข้ามาแล้วโอ้ มาแล้วครับแต่จังหวะนี้จะบิดหนีไม่ผ่านลิซาโซตามมาเกี่ยวไว้ได้รากมาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้เปิดยัดมาผู้รักษาประตูปัดจังหวะแรกไว้ได้ก่อนมาที่ทางฝั่งซ้ายครับ ธนบุรียกมาแล้วเฮ้ยโอ้โหเช็ดจังหวะนี้ครับ โดนคานเต็มๆมาครับ และจังหวะนี้ โอ้โหเด็ดยกข้ามออกมา ยังไงเอ้ยแล้วแปะมาที่จตุรงค์หักข้อมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ยังอยู่ที่กลางสนามครับผู้เล่นอ้าวแล้วยืนไม่ถึงหรือเปล่าว่าไบฟลายเดย์ตัดขวายาวยัดซ้ายไม่ผ่านและจังหวะนี้ว่าไงจักรพันธ์ยังบังบอลอยู่เอาแล้วบิดหนีและในจังหวะนี้ครับล้มมาก่อนโอ้แล้วสุดท้ายครับแล้วก็ธนบุรียกจังหวะนี้ผู้รักษาประตูโอ้โหปัดปลายมือ เล่นมาที่สุรเดชคอร์สเข้ามา โอ้โห ฟลายเดย์วิ่งเข้ามาจังหวะนี้ว่ายังไงแล้วตามมาเกี่ยวบอลไปได้ทางกลับขวาเอาละโยกสัตว์ตัดเข้าในแล้วก็ยัดโอ้โหลึกมาถึงผู้รักษาประตูพงถ่ายบอลมาสั้นไปแล้วแล้วก็มาอีกแล้วครับเอกรัตน์เอกแล้วก็เอกแล้วก็เอกรัตน์วัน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 โอ้โหใส่ขวาโอ้โห โอ้สายสปีดนะ เอกรัตน์ไม่ได้นะแล้วจังหวะนี้จะโดนสวน อาลากิติพงษ์แสนพงษ์ครับ ของทางธนบุรีว่ายังไงและถ่ายบอลออกมาจังหวะนี้ครับอยู่ที่สุรเดชลันขำมาที่ไบไฟเดย์ปะปะปะไปแล้วไบไฟเดย์สับไว้อยู่โอ้โหโรนลโดเข้าสิงแล้วโอ้โหดึงจังหวะรอลุมสองยกเข้ามาในกรอบและจังหวะนี้ครับเทคตัวโมงออกไป ขึ้นมาจังหวะนี้ครับของทางจักรพัฒน์จักรแล้วก็จักรพัฒน์ดึงจังหวะรอเพื่อนแทงมาไปอีกแล้วเอกรัตน์เย้ โอ้ยบักซบนะโอ้จังหวะนี้ขออภัยด้วย โอ้เอกรัตน์วงสหราชโอ้ยังไม่ได้สกอร์ แล้วก็จบเลยครับโอ้ ขอแสดงความยินดีสามแต้มแรกกับเจ้าบ้านนะ วี อาร์ เอ็น เมืองนนท์ เอฟ ซี ครับบัวชนด้วยเออเอาละวันนี้เก็บสามแต้มแรกของเขาไปฮะ เอาละครับก็ขอบคุณนะขอบคุณทีมเยือนด้วยครับทางธนบุรียูไนเต็ดนะถือว่าสู้ในสนุกเลยครับ